สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ราชาเงินล้าน ราศีไหน เงินฟาดทั้งเดือน เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาร่วมลุ้นกันค่ะ ว่าช่วงนี้ราศีไหนมีเกณฑ์รับทรัพย์ตลอดทั้งเดือนกันเลยนะคะ เอาละค่ะ ไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ เดือนนี้ให้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสดีๆ ที่กำลังจะพุ่งเข้ามานะคะ พิจารณาให้รอบคอบ แล้วให้รีบตัดสินใจ เพราะโอกาสดีๆไม่ได้คงอยู่กับเราตลอดไปค่ะ เหตุที่บอกอย่างนี้ก็เพราะว่าเดือนนี้นะคะ อาจจะเศร้ากับสถานการณ์บางอย่าง หรือต้องมานั่งเสียดายที่ปล่อยโอกาสหลุดลอยไป ให้ระวังจุดนี้ไว้นิดนึง นอกเหนือจากเรื่องนี้ชีวิตด้านอื่นๆจะดำเนินไปอย่างปกติสุขดีค่ะ มาต่อกันที่ราศีที่สองเลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ เดือนนี้มีแนวโน้มจะเจอกับงานท้าทายนะคะ งานโหด งานหิน ต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจให้กับการสู้ชีวิตมากเป็นพิเศษ แต่ไม่ต้องกลัวว่าชีวิตจะสู้กลับค่ะ เพราะว่าคุณจะมีเงินเข้ากระเป๋าเป็นกระบุง สำหรับโชคลาภก็มีวี่แววอยู่บ้างนะคะ แต่โชคลาภตีความได้ทั้งในแง่ของการอุปถัมภ์ การเสี่ยงโชค โอกาสสร้างรายได้ที่เพิ่มพูน สรุปสั้นๆง่ายๆว่า เดือนนี้ยิ่งขยันยิ่งรวยค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนค่ะ บางสิ่งบางอย่างอาจไม่เป็นไปตามความคาดหมายนะคะ พยายามกุมใจเอาไว้ให้มั่น บางคนอาจต้องหยิบยกแผนสำรองมาใช้ด้วย เป็นการรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปตามแผน พอถึงตรงนี้แล้วก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ อย่าลืมว่าชีวิตก็มีเหนื่อยบ้าง มีชิวบ้าง วนลูปเป็นวัฏจักรอย่างนี้ล่ะค่ะ ดังนั้นให้ระวังความเหนื่อยสะสม งดเสี่ยงโชคไปก่อน ดวงภาพรวมยังไปได้สวยอยู่ค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีเมษนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ ชีวิตดำเนินไปอย่างราบรื่นนะคะ มีเงินใช้จ่ายสบายๆ ทั้งยังมีโชค มีลาภ มีเงินเข้ากระเป๋าล้นเหลือ มีสิทธิ์ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู ตีความได้ทั้งในแง่ของตัวเงิน โอกาส และก็คำชมค่ะ ทั้งนี้หลายๆคนอาจได้ย้อนกลับไปจับโปรเจกต์เดิม ปัดฝุ่นสิ่งเก่าเอามาทำใหม่ให้เฉิดฉาย หรือว่าได้เจอใครในอดีต ซึ่งจะส่งผลดีต่อใจ อาจได้อัปเดตใจให้ผู้อื่นรับรู้เร็วๆนี้นะคะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีพฤษภค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขค่ะ ชีวิตสบายมากขึ้น ได้พักผ่อนเอกเขนกอย่างคนอื่นเขาได้บ้างแล้ว ไม่มีเรื่องราวปวดเศียรเวียนเกล้าเข้ามาบั่นทอนจิตใจมาก การงานไหลลื่น การเงินไหลมาเทมา เปอร์เซ็นต์มีโชคลาภมีเงินเข้ากระเป๋าก็เด่นไม่แพ้กัน แต่ต้องระวังว่าจิตใจจะติดแงกอยู่กับความชิลเกินเบอร์ จนกลายเป็นดินพอกหางหมูเอาได้นะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีเมถุนค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิต อาจจะได้โยกย้ายที่ทำงาน เปลี่ยนสายงาน ขยับตำแหน่ง ต้องไปรับช่วงต่องานคนอื่น หรือว่าได้ move on จากสภาวะชะงักงันไปได้ดิบได้ดีกว่าเดิม นั่นหมายถึงว่าไม่ว่าอะไรจะเข้ามาหรือออกไปในช่วงนี้ ขอให้รู้ไว้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจำเป็นสำหรับการเติบโตของตัวคุณเอง ขอให้อ้าแขนรับสิ่งใหม่ เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมสองเท่านะคะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีกรกฎค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ ต้องตั้งรับอุปสรรคบางอย่างที่เข้ามาแบบกระทันหัน อาจจะเจองานด่วนงานเร่ง หรือว่าเจอหัวหน้าบอกไม่รีบ แต่ของานวันนี้อะไรแบบนั้นค่ะ บางครั้งยังหมายถึงการเจอกับอะไรไม่ได้ดังใจด้วย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องทำใจให้ร่มๆนะคะ อะไรปล่อยได้ก็ปล่อยไป สิ่งดีๆที่หวังไว้กำลังจะเข้ามาสมอย่างที่ตั้งใจ ขอแค่ให้ผ่านพ้นจังหวะนี้ไปก่อนก็เท่านั้นเองค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ ชีวิตราบรื่นไม่มีเสี้ยนหนามตำใจนะคะ มีเงินใช้จ่ายสบายไม่เดือดร้อน ถ้าเล็งๆว่าจะลงคอร์สเพิ่มพูนความรู้รอบตัว upskill การทำงาน คว้าใบ cert มาประดับเรซูเม่ของตัวเรา ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม รวมถึงการรีวิวแล้วก็ทบทวนตัวเองในทุกๆด้านนะคะ ประตูบานใหม่กำลังจะเปิดออกในไม่ช้านี้แล้ว ขอให้ใช้เวลานี้เตรียมใจให้พร้อมค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีกันนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ สามารถฟาดฟันอุปสรรคทั้งหมดทั้งมวลได้อย่างราบคาบเลยนะคะ หากต้องไปต่อสู้แข่งขันหรือว่าเจรจาหาข้อตกลงอะไรก็ตามในช่วงนี้ มีแนวโน้มว่าจะกำชัยมาได้สูงมากค่ะ ทุกอย่างจะสำเร็จดังที่ตั้งใจเอาไว้ หวังอะไรก็จะได้อย่างนั้น ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้แปลว่าจะใช้ชีวิตเช้าชามเย็นชามได้นะคะ เพราะว่าดวงแบบนี้เป็นดวงต้องสู้ถึงจะชนะ ไม่ใช่ดวงเสือนอนกินนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีตุลค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ มีงานมีเงินเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ความก้าวหน้าก่อเกิดไปแบบค่อยเป็นค่อยไป อาจไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่หวือหวา เกิดขึ้นแบบสายฟ้าแลบ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอะไรดีๆเข้ามาเลยนะคะ อันที่จริงชีวิตก็ก้าวไปข้างหน้าได้ตามอัตภาพอยู่ค่ะ แต่ด้วยความที่ช่วงนี้ใจไม่นิ่ง ก็เลยรู้สึกเฟลอะไรได้ง่ายๆ ทำอะไรก็ดูแย่ไปหมด ฉะนั้นดึงสติให้ดีๆนะคะ อย่างน้อยคุณก็ยังไม่ถึงขั้นตกเหวค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ มีโอกาสได้ผันตัวไปทำงานใหม่ๆ ชีวิตพัฒนา ค่อยๆก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่มั่นคง บางคนอาจค้นพบโปรเจกต์สร้างรายได้ใหม่ๆ ชนิดโกยเงินเข้ากระเป๋าได้ไม่หวาดไม่ไหว ส่งผลให้การเงินคล่องตัวยกกำลังสอง โชคลาภพอมีกรุบกริบแต่โดยมากแล้วจะเป็นการรับทรัพย์จากความขยันขันแข็งของตัวเองซะมากกว่า ดวงเสี่ยงโชคไม่ได้ส่องประกายวาววับนักนะคะ แล้วเราก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสาม มกราคมนะคะ ชาวราศีธนูเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการตระเตรียมแผนธุรกิจ ปรับปรุงรูปแบบไลฟ์สไตล์และการใช้ชีวิต เพื่อให้เกิดความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะ แนะนำให้ใช้เวลาว่างอยู่กับตัวเองบ้าง ลองย้อนรีวิวตัวเองดู ทำอะไรขาดขาดเกินเกินอยู่ไหม อะไรที่ควรลดละเลิกหรือทิ้งไปได้ ก็ให้ใช้ฝีมือแก้ไขให้เต็มที่ แล้วโชคเรื่องงานจะเข้ามาแบบพรั่งพรูเลยนะคะ มีโชคลาภ มีเงินเข้ากระเป๋าแบบฟลุกๆด้วยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงตามราศี ช่วงนี้มีเกณฑ์เงินฟาดทั้งเดือนเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ